สวัสดีครับวันนี้นะผมจะมารีวิว ดา แบบว่าเป็น เป็นไอ้นี่ครับดารุมะนะครับเป็นตุ๊กตาล้มลุกของญี่ปุ่นนะครับผม นี่ นี่ครับผมคือดารุมะ ไม่ได้ทำจากเป็น ปูนนะครับผมทำทำจากเซรามิกนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นเซรามิกนะครับผมข้างหลังก็เป็นสีแดงๆไม่มีที่กดนะครับผม ถ้าใครเคยดูหนังดารุมะนะครับผมจะรู้เลยว่าข้างหลังตรงนี้มันจะมีที่กดตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วน่าจะโหดกว่านี้นะครับผมนี่ เป็นดารุมะ อันนี้ซื้อผมไม่ได้ซื้อที่ญี่ปุ่นนะผมผมซื้อที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ จริงๆมีตัวเล็กด้วยนะครับแต่อันนี้คือตัวใหญ่สุด ตัวตัวหนึ่งก็แพงอยู่นะครับผม ประมาณ ประมาณตัวละถ้า ประมาณตัวละหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะครับผมตัวนี้ตัวเดียว แพงนะแพงมากครับผม แต่ก็สวยนะทุกคน เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เออแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งครับที่ ที่มันสามารถเลื่อนอย่างเงี้ยได้เนี่ยอย่างเงี้ย พอมันมันกลับมันกลับไปร้องเพลงนะก็จะอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราก็ต้องกดปุ่มตรงกลางครับผมแต่อันนี้ไม่มีนะครับผม บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ